การปฏิบัติงานตามจุดเน้น ห้า วิถีสู่คุณภาพ โรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์ เขากบวิวรณ์สุขวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ด้านที่ สาม การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา กิจกรรมเด่น นักเรียนมีกิจกรรมทักษะชีวิตหลากหลายตามสถานการณ์
อยู่อนุบาลสามค่ะ ห้องมังกรกาญจนา วันนี้หนูจะมาทำกระปุกออมสินค่ะ กระปุกออมสินของน้องวาวาก็เสร็จแล้วนะคะของเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสมภพ สังเหม มสองทับหนึ่ง เลขที่สอง ทักษะการเอาตัวรอดในช่วงสถานการณ์โควิด ในปัจจุบันเวลาออกจากบ้านต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยหรือแมส เพื่อป้องกันโควิด